29เดี๋ยวนะรีบรวมตัวก่อนเร็ว
พร้อมไหมเคลียร์คิวอ่ะอาจารย์ขาครึ่งปีหลังหลังจากนับจากวันนี้มีอะไรที่คนไทยยังจะต้องระวังหรือว่าจะต้องดูแลตัวเองอะไรกันยังไงบ้างคะ
ครับวันนี้อาจารย์แห้วต้องขอทีมงานนักข่าวนะอาจารย์ก็ไม่ได้เก่งนะ
อืม อืม
อาจารย์ดูดวงมาเด็กจริงจริงๆแล้ว หลังจากนี้ไปแล้วนะประเทศไทยจะเจริญรุ่งเรืองขึ้น
อืม
และหลายๆประเทศก็จะเริ่มนะส่วนที่ทะเลาะหรืออะไรนั่นก็เป็นเรื่องของ วิบากกรรมของและแต่ละประเทศเราอย่าไปนั้นนะเพียงแต่คนที่อยู่มีชีวิตอยู่แม้กระทั่งอาจารย์แห้วนะแค่มีสติอยู่กับธรรมะของพระพุทธเจ้านะ ไม่มีโรคอะไร โรควิตกกังวลและโรคระแวงหรือโรคอิจฉาโรคอยากแบ่งครึ่งเนี่ยก็อยู่ได้แล้วนะแต่หลังจากนี้ไปอาจารย์แห้วบอกเลยประเทศไทยจะเจริญขึ้นลูกหลานไม่ต้องกลัวนะแต่ขออย่างเดียวขอให้ลูกหลานชาวไทยทุกบ้านทุกครอบครัวนะ ทุกหมู่ทุกเหล่าที่อยู่ไหนๆก็แล้วแต่หมั่นสวดมนต์แล้วก็สวดมนต์นะไม่ใช่ว่าไปตัดตอนดูหนังต้องดูให้จบนะทำอะไรต้องให้จบแล้วมันจะได้ไม่ใช่ว่าเอ้ยไปตัดตอนไปนั่งกลางถนนสวดมนต์ไม่ใช่นะอันนั้นอีกอย่างหนึ่งอันนั้นเธอเขาเรียกว่าไปทำคอนเทนต์นะต้องเข้าใจแยกด้วยนะบุญกับวาสนามันคนละตัวมีบุญแต่เธอไม่มีวาสนาครองบ้านครองทรัพย์สินที่เขาพูดกันนะอุ้ยเนี่ยพ่อแม่ได้สมบัติมามีบุญมากแต่ไม่มีวาสนาที่จะครองไปจนกว่าตัวเองหมดอายุขัยเนี่ยเขาจึงว่าคู่รักนี้อุ้ยรักกันมากเลยหวานซึ้งเลยนะ20 ปีไปไหนก็สองคนนี้เดินตามเกาะแขนกันแทบจะเอาโซ่ล่ามกันเลยแต่พอ21 ปีเลิกกันเพราะว่า วาสนามันไปแล้วบุญมันหมดวาสนามันก็ไม่ได้แล้วนะอย่างนั้นเนี่ยครึ่งปีหลังอาจารย์รับประกันนะดีแน่นอนและไอ้ส่วนไอ้น้ำท่วมโลกเนี่ยมันไม่มีหรอก
อืม
นะมันก็เป็นของมันยังไม่ถึงเวลามันต้อง 5,000 กว่าปีนี่เพิ่ง 2,665 เองอยู่อีกนานไม่ต้องกลัว
อืม
นะอาจารย์แห้วรับประกันนะตายอีกกี่รอบยังสี่อาจารย์แห้วตายแล้ว4 รอบเกิดมายังไม่ท่วมเลยนะ
อืม
ไอ้ส่วนที่ท่วมก็ท่วมไปมันก็เป็นเรื่องของมันเดี๋ยวมันก็แห้ง
อืม
นะไม่ต้องไปกระจีกิจรอะไรมันหรอกนะ
ค่ะ
มันเก็บไม่ไหวน้ำท่วมก็เดี๋ยวก็แห้งปล่อยมันเถอะมันจะไปมันก็หมดอายุมันนะ เหมือนอาจารย์ก็เคยน้ำท่วมเสื้อผ้ามันเก็บไม่ทันก็ปล่อยแสดงหมดอายุไปแล้วเดี๋ยวซื้อใหม่ซื้อใหม่ดีกว่าเก่าอีกแสดงว่าเขาไม่เอาคืนไปแล้วนะยังไงก็ฝากไว้นะอาจารย์ว่าดีแน่นอนไม่ต้องกังวล
ค่ะ
ใครที่จะเตรียมทำธุรกิจนะเตรียมเลย
อืม
นะเตรียมเลยเนี่ยอาจารย์บอกให้เดี๋ยวเปิดจักรวาลนี้นะทุกคนรวยหมดฝากไปนะบอกว่าฝากไปว่าไม่มีอะไรอย่าไปวิตกกังวลนะ
ค่ะ อ่ะเดี๋ยวสุดท้ายอาจารย์ฝากให้พร
ผู้นำทุกคนนะเนี่ยผู้นำทุกคนน่ะ
อืม
แม้กระทั่งคนเป็นผู้นำอย่าไปคิดว่าเฮ้ยผู้นำก็ไม่ดีอย่าไปคิดอย่างนั้นเนาะ
ค่ะ
ทุกคนดีหมดแต่มันต้องค่อยๆเป็นค่อยไป
ค่ะ
ต้นไม้มันต้องค่อยๆปลูกมันเราจะไปคิดนะกว่าจะปรับระบบระเบียบนะต้องเห็นใจผู้นำนะแม้กระทั่งวันนี้พวกเธอเกิดมาต่อไปเธอเป็นผู้นำอ่ะ
ค่ะ
เธอก็ต้องหนักใจนะงั้นพวกเธอนะอาจารย์แค่บอกลูกศิษย์ทุกคนนะเวลาจะพูดอะไรต้องเห็นกับตาแล้วก็ดีก่อนอย่าไปบ่นว่า เรายังไม่รู้เรื่องเลยไปพูดอันไหนไม่รู้เรื่องจริงอย่าไปพูดนะอาจารย์ก็ไม่กล้าสุดท้ายนี้นะเกิดอาจารย์พูดแล้วไม่ถูกใจถูกจริตต้องขออภัยทุกท่านนะไม่ถูกหูถูกอารมณ์ถูกตาถูกผิวหนังก็ต้องขออภัยเป็นนักข่าวเนี่ยวงการบันเทิงดี
เทิง ว่าปีนี้
อาจารย์วงการ
วงการบันเทิง
มีอะไร
บันเทิงปีนี้
ปีนี้มีอะไรจะต้องระวังไหมคะ
อ๋อวงการบันเทิงปีนี้ดีมากนะ นะวงการบันเทิงปีนี้ดีแล้วก็จะมีงานใหม่ๆเยอะเลยนะสิ่งใหม่ๆแล้วก็
อืม
ก็ที่อาจารย์บอกนะไม่ต้องกลัวนะ
ไม่มีอะไรช็อกแล้วใช่ไหมคะ
ไม่มีอะไรช็อกแล้ว
มีการสูญเสียไหม
มันไอ้ไม่เป็นไรแล้วไอ้ส่วนเสียมก็เสียไปวันนี้คุยกับอาจารย์แห้วพรุ่งนี้อาจารย์ตายก็ได้
โอ้
มันไม่เป็นไรไอ้การสูญเสียคนเราอ่ะอาจารย์บอกแล้วมันแล้วแต่กรรมแล้วแต่บุญที่เราทำมานะบางคนอยู่ชั้นไหนไหมนะคอนโดต้องชั้นที่199ก็ยังต้องลงมาตายนะเพราะเขาบอกแล้ววันนี้เธอต้องตายแม้กระทั่งอาจารย์แห้วนะเนี่ยบางคนตัดแล้วนะตัดนมแล้วตัดขาแล้วตัดไส้แล้วควักลูกกระตายยังไม่ตายเลย อีนั่นโดนมดแดงกัดแพ้ดูที่น่ะแพ้ฤทธิ์มดแดงโอ้
ตาย
มันตอบไม่ได้นะบางคนอ่ะเข้าใจมันก็ได้
นะครับแปลว่าปีนี้วงการบันเทิงก็จะดี
ดีทุกอย่างอาจารย์บอกรับประกันดีทุกอย่างแต่เว้นแต่ว่าอย่ามีจิตตกแค่นั้นแหละมันไม่มีอะไรหรอกนะก็ดีทุกอย่างแหละอะไรมันดีหมดแหละแต่เพียงแต่ว่าเราต้องเราก็ไงเราก็ต้องค่อยๆไปอ่ะ